ก่อนที่ผู้พันแซนเดอร์จะมี KFC ฮาแลนด์เดวิดแซนเดอร์คือชื่อเต็มของเขาค่ะ ฮาแลนด์มีพี่น้องด้วยกัน3คนค่ะ แต่ดูเหมือนว่า เขาใช้ชีวิตวนเวียนอยู่กับความลำบากมาตั้งแต่เด็กค่ะ พ่อของเขาต้องจากเขาไปตั้งแต่เขาอายุ5ขวบ ก็เหลือแต่แม่ที่ต้องเลี้ยงดูลูกทั้ง3คน ฮาเลน เป็นคนที่ขยัน จึงอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระของแม่ โดยการที่เขาช่วยแม่ทำงานบ้าน ช่วยแม่ทำกับข้าว ทำอาหารทุกๆอย่าง แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะถนัดในเรื่องของการทำอาหารด้วยนะคะ เขาทำอาหารออกมาได้ดีแล้วก็อร่อยซะด้วย เขาเคยประกวดทำอาหารชนะเป็นที่1ตั้งแต่อายุ7ขวบอะค่ะ แต่เขาก็ยังมองไม่เห็นความสามารถของตัวเองค่ะ พออายุ15เขาก็เคยปลอมใบเกิดเพื่อที่จะไปเป็นทหาร หลังจากที่ไปรบกลับมา เขาก็โดนจับได้ เขาก็โดนไล่ออกจากทหารค่ะ เขาเคยทำงานเป็นพนักงานดับเพลิง เป็นคนขับรถไฟ เป็นคนขับรถบรรทุก แต่ก็ดูเหมือนว่างานที่เขาได้ทำเนี่ยค่ะ มันไม่ได้ส่งผลให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตเลย แต่ฮาเลนก็ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตานะคะ เขาก็พยายามที่จะหาทำอะไรที่เป็นธุรกิจส่วนตัวของเขาเอง เขาเคยเปิดปั๊มน้ำมันถึง2ครั้งนะคะ และเขาก็ได้ทำร้านอาหาร การทำไก่ทอดค่ะ และการทำเบอร์เกอร์ แต่จะดูเหมือนว่าการทำไก่ทอดของเขาได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แต่ชีวิตที่ไม่ราบรื่นของเขาก็ต้องมาประสบกับปัญหา จึงทำให้เขาเกิดวิกฤตขึ้นมาอีกครั้ง แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้นะคะ จนมาวันหนึ่งเขารู้ว่า ธุรกิจร้านอาหารของเขามันไปไม่ไหวแล้ว เขาจึงขายกิจการค่ะ เขาอายุ 65 เขาเป็นคนที่ไม่เหลืออะไรเลย สิ่งที่เขามีนั่นก็คือเงินที่รัฐบาลเลี้ยงค่ะ เพียง150เหรียญ แต่เขาเป็นคนที่ไม่ย่อท้อไงคะ เขาเป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้ เขาจึงนำเงินที่มีนั่นแหละค่ะ ออกเดินทางเพื่อที่จะไปขายแฟรนไชส์ไก่ทอดของเขาค่ะ เขาก็ได้รับคำปฏิเสธอีกเยอะแยะมากมายเลย แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เขาหยุดนะคะ เขาก็ต่อสู้มาตลอดค่ะ จนมากระทั่งปี 1950 เขาได้รับชื่อเสียงได้รับตำแหน่งของผู้พันแซนเดอร์อีกครั้ง เขามองเห็นโอกาสในการที่จะทำธุรกิจในครั้งนั้น เขาจึงเริ่มแต่งตัวโดยการที่ใส่ชุดสูทสีดำ ผูกเนคไทที่เป็นแบบโบ และก็ถือไม้เท้า ต่อมาเขาได้เปลี่ยนชุดสูทให้เป็นสีขาวค่ะ และหลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยแต่งตัวแบบอื่นเลยที่จะไปปรากฏตามที่ต่างๆ มันจึงทำให้เกิดเอกลักษณ์ของเขาจากสูตรไก่ที่ได้รับความนิยม แล้วก็มีความอร่อยเป็นอย่างมาก และก็ตัวเขาเองก็แต่งตัวแบบเป็นเอกลักษณ์ด้วย จึงทำให้เกิดเป็น personal branding ไงล่ะคะ คุณเห็นอานุภาพของการสร้าง personal branding หรือยังคะ แน่นอน ถ้าหากคุณอยากจะทำตัวเองให้เป็นแบรนด์ คุณก็ต้องมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองใช่ไหมคะ ออกมาสร้างตัวตนค่ะ ออกมาทำไลฟ์สดค่ะ ทำให้คนได้เห็นคุณ ทำให้คนได้รู้จักคุณในทุกๆช่องทางค่ะ และวันนี้นุ้ยก็มีคอร์สมาแนะนำคุณนะคะ คอร์สพี่เลี้ยงหน้ากล้องค่ะ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะออกมาสร้างตัวตน โดยการไลฟ์สด แต่ไม่มีความมั่นใจ ไม่รู้เทคนิค ไม่รู้วิธีการว่าควรจะเริ่มต้นจากอะไรดี นุ้ยจึงมีคอร์สนี้มาแนะนำค่ะ และนุ้ยมีราคาพิเศษให้สำหรับคนที่ดูคลิปนี้เพียง 5 คนเท่านั้นนะคะ เพียงแค่คุณแคปหน้าจอนี้ แล้วก็ทัก inbox ไปหานุ้ยค่ะ คุณจะได้รับราคาพิเศษจากราคาเดิม 3,950 บาท ในราคา 950 บาทค่ะ และเรามาเจอกันในคอร์สนะคะ ขอบคุณค่ะ ครูพี่นุ้ย OnlineMediaExpert บ๊ายบาย